โตโยต้า คัมรี ที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยได้เปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็เป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลางหรูหรารุ่นปรับโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มาภายใต้คอนเซปต์ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณค่ะ แล้วก็มีให้เลือกถึง 4 รุ่นย่อยนะคะ ทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดและเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ก็คือรุ่น 2.5 HEV Premium และรุ่น 2.5 HEV Premium Luxury นะคะซึ่งรถทั้งสองคันเนี่ยก็เหมาะกับผู้บริหารระดับสูง ด้วยห้องโดยสารที่มีความสะดวกสบาย กว้างขวาง ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีความปลอดภัยสูงสุดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น 2.5 Premium เหมาะสำหรับผู้บริหารที่ชื่นชอบการขับรถด้วยตัวเองค่ะ ด้วยพลังขับเคลื่อนเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร Dynamic Force นะคะ ให้ความปลอดภัยขั้นสูงสุดจาก Toyota Safety Sense ค่ะ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น 2.5 Sport นะคะ ตรงนี้จัดเต็มกับฟีเจอร์ครบครัน นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มออปชั่นความเป็นสปอร์ตด้วยดีไซน์ใหม่ มาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและฟังก์ชันความปลอดภัยนะคะ รวมทั้งยังแนะนำชุดแต่งสุดพิเศษค่ะ Modellista เน้นความหรูหรามีสไตล์ในแบบของคุณนะคะ ในจุดนี้ก็เพิ่มราคาอีก 41,000 บาทนะคะ ติดตั้งได้กับ โตโยต้า คัมรี ทุกรุ่นค่ะ คัมรี่ยังปรับปรุงดีไซน์ใหม่นะคะ ทั้งภายนอกและภายในใหม่ ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ตลอดจนการนำเสนอความสมบูรณ์แบบ และก็ความเป็นรถสปอร์ตหรูหราผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ดีไซน์ตั้งแต่กระจังหน้าก็ออกแบบมาใหม่ที่มาพร้อมกับคิ้วโครเมียม ชุดโคมไฟหน้าก็ปรับดีไซน์และเพิ่มล้ออัลลอยให้ใหญ่ขึ้นเป็นขนาด 18 นิ้วค่ะ ดีไซน์ภายในก็ปราณีตนะคะ โดยใช้วัสดุตกแต่งด้วยลายไม้แบบใหม่ค่ะ เบาะหุ้มด้วยหนังแท้และวัสดุสังเคราะห์แบบนุ่มพิเศษ พร้อมตัดเย็บอย่างปราณีตค่ะ นั่งสบาย ขนาดเบาะก็โอบกระชับนะคะ พวงมาลัยปรับด้วยไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งนะคะ อีกทั้งเบาะนั่งเนี่ย คู่หน้าก็ยังมีพัดลมจากใต้เบาะพัดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนเบาะด้านหลังก็ยังปรับด้วยไฟฟ้าเช่นกันค่ะ พร้อมแผงควบคุมที่คอนโซลหลัง หน้าจอแบบ floating type ขนาดใหญ่ 9 นิ้วแบบใหม่นะคะ เชื่อมต่อทุกความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยค่ะ มั่นใจในทุกการขับขี่ด้วยสมรรถนะเหนือระดับนะคะ ที่สำคัญด้วยสถาปัตยกรรมของ TNGA ค่ะ สร้างประสบการณ์การขับขี่ด้วยระบบความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกนะคะ กับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดค่ะ ตอบสนองทุกความต้องการ ให้มุมมองการเข้าโค้งที่ดีเยี่ยม มั่นใจในทุกสภาพถนน ขับสนุกทรงพลังแต่นุ่มนวลแน่นอนค่ะ ส่วนเครื่องยนต์สำหรับรุ่นไฮบริดนะคะ ก็เป็นการผสาน 2 พลังมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร Dynamic Force นะคะ ที่ทำงานร่วมกันแบบอัตโนมัติค่ะ ให้การตอบสนองเต็มกำลัง และเกียร์ eCVT นะคะ ขีดสุดแห่งพลังขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริด Generation ที่ 4 ที่พัฒนาแบตเตอรี่ขึ้นมาใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อความทนทานและประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ในรุ่น 2.5 HEV Premium Luxury และรุ่น 2.5 HEV Premium นั้นก็ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2.5 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้าค่ะ กับแรงบิด 221 นิวตันเมตรนะคะ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าชนิดซิงโครนัส แม่เหล็กถาวรให้กำลังสูงสุด 88 กิโลวัตต์ กับแรงบิดสูงสุด 202 นิวตันเมตรนะคะ ส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดชนิดนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นั้นนะคะ ก็มีความจุไฟฟ้าอยู่ที่ 6.5 แอมแปร์ต่อชั่วโมงค่ะ แต่เมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะคะ ก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้า มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ขณะที่เครื่องยนต์ของเบนซินนะคะ ก็ใช้เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ขีดสุดแห่งสมรรถนะนะคะ เร้าใจในทุกช่วงของความเร็ว ด้วยเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร Dynamic Force นะคะ ให้อัตราเร่งเต็มกำลังค่ะ ตอบสนองได้ดั่งใจ แต่ทว่าก็ยังประหยัดน้ำมันนะคะ โดยรุ่นพรีเมียมและรุ่นสปอร์ตนั้นก็ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร Dynamic Force นะคะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 209 แรงม้า มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะคะ และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ทางด้านมาตรฐานของความปลอดภัยนะคะ ทาง โตโยต้าก็ได้จัดเต็มกับเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับโลก กับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชนแบบใหม่ เพิ่มระบบการตรวจจับคนเดินเท้า และขี่จักรยาน โดยระบบเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนและช่วยเบรกนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็แบบ All Speed นะคะ สามารถลดความเร็วจนถึงจุดหยุดนิ่งค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน และช่วยลดความเร็วขณะเข้าโค้งได้อีกด้วยนะคะ ส่วนระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและหลังนะคะ ตรงนี้ก็มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยจอด ป้องกันอุบัติเหตุและช่วยให้การขับถอยออกจากช่องจอดได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยกล้องมองรอบคัน 360 องศาค่ะ เพิ่มทัศนวิสัยรอบด้านด้วยภาพที่คมชัด เพิ่มความอุ่นใจในการจอดรถแน่นอนนะคะ สำหรับคัมรี่รุ่นปรับโฉมใหม่ทุกคันนะคะ สามารถเข้าถึงประสบการณ์ใช้งานในรูปแบบใหม่ ผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect by Toyota เพื่อตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่น Find My Car ระบบติดตามการโจรกรรม ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินแบบส่วนตัวและอัตโนมัตินะคะ บริการแจ้งเตือนข้อมูลรถและก็การขับขี่ด้วยค่ะสำหรับคัมรี่ทั้ง 4 รุ่นก็มีให้เลือกนะคะถึง 6 สี ส่วนราคาค่ะก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1,475,000 บาทนะคะ ไปจนถึง 1,809,000 บาทค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทาง โตโยต้าก็ยังเปิดให้เป็นเจ้าของคัมรี่ได้ง่ายขึ้นกับโปรแกรมทางเลือกให้กับผู้สนใจด้วยค่ะ